คุณยังอยู่กับเสรีดราม่าในเบรกที่ 3 นะครับ ย้ำว่าวันนี้เป็นรายการสดครับ SMS มา 4642200 นะครับ หรือไปคอมเมนต์ที่ Facebook Live ก็ได้ ก็พยายามอ่านอยู่ตลอดเวลา และชอบวันนี้นะ มีคนเห็นต่างพับบอกเราเลย เราจะได้เคลียร์แล้วก็มันเหมือนเรา 3 คน อาจารย์ก๊อฟและคุณผู้ชมคุยกันนะครับ ส่งกันเข้ามาเรื่องนี้ดีกว่า เพราะว่ามีแขกรับเชิญรออยู่ในสายแล้ว เป็นเรื่องของสกอ.อาจารย์เขาเปิดรายชื่อมหาลัยเอกชนที่ไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งเขาก็เปิดเผยมาเป็นทั้งหมด 10 มหาลัยเอกชนคุณผู้ชม 98 หลักสูตรตกใจมาก ที่มีปัญหาการจัดการศึกษาไม่เป็นไปตามมาตรฐานอุดมศึกษา คือไม่ผ่านเกณฑ์ประเมิน ซึ่งคุณผู้ชมเห็นอยู่ในจอนี้นะครับ ก็มีตั้งแต่ อ่านเอาเองแล้วกันก็มีกว่า 10 ที่ ซึ่ง 10 ที่เนี่ย 98 หลักสูตรอาจารย์มันเยอะมากเลยอะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็นชื่อของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เราก็เลยโฟนอินไปที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์วิทยาเบญจาธิกุลนะครับท่านเป็นรองอธิการบดีฝ่ายบริหารมหาลัยกรุงเทพธนบุรี เธออยู่ในสายแล้วอาจารย์วิทยาสวัสดีครับ อาจารย์วิทยาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับได้ยินไหมครับ
กำลังต่อสายอยู่นะก็ย้ำระหว่างรอเนี่ยก็พอมันมีข่าวแบบนี้อาจารย์พอมันเอ่ยชื่อมหาลัยกันเป็นชัดเจนไปหมดอ่ะ มันก็เสียชื่อ เพราะสมมติก็อย่างเงี้ยก็มีลูกเราจะเรียนมหาลัย ชื่อมหาลัย10มหาลัยนั้น
เราก็ไม่ส่งคนไปเรียนแล้ว
เราไม่สบายใจแล้วในแง่ของผู้บริหารมหาลัยเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวเราลองต่อเอางี้เบอร์หนึ่งเนี่ยมันคือมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเลย แล้วก็หลายหลักสูตรมากเลยตั้งแต่นิเทศศาสตร์สาขาวิทยุโทรทัศน์ก็ไม่ผ่าน การท่องเที่ยวการโรงแรมศึกษาปฐมวัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมการศึกษา เทคโนโลยีอุตสาหกรรม แล้วก็บริหารการศึกษาเหล่านี้พอมันมีข่าวออกไปเนี่ย ในฐานะที่เรา เอาพวกนักศึกษาที่เรียนอยู่ก็ว่าเขาต้องทุกข์เหมือนกันนะอาจารย์
แล้วถ้าเกิดเขาจบไปเนี่ยถ้าเกิดคนเขาไปเช็ครายชื่อเขาอาจจะไม่รับคนเหล่านี้ก็ได้
ใช่อย่างสมมุติเรา ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้ว อาจารย์วิทยาสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับ ก๊อฟนะครับแล้วก็อาจารย์เสรีนะครับ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ตอนนี้อาจารย์ดำเนินการยังไงคะในเรื่องนี้ครับ
โอ้ครับ คืออย่างนี้ครับท่านครับหลังจากที่ ท่านเลขาสกอนะครับ
ครับ
ให้ข่าว เปิด10 มหาลัยที่มีปัญหาอ้างว่า ทำการศึกษาไม่มีคุณภาพเมื่อวันที่ 12 เมษายนนะครับ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ย ซึ่งมันเป็นข้อมูลเก่าครับท่านครับ ซึ่งมันเป็นข้อมูลเก่าตั้งแต่เดือนกันยายน ของปี 2559 ปีที่แล้ว ซึ่งเรื่องนี้นะครับ
อือฮึ
ผมได้ ไปชี้แจงแล้ว แล้วก็ทำแผนทำข้อมูลเสนอไปแล้ว นี่การที่คุสภาเอาข้อมูลเก่ามา เปิดเผยเนี่ยก็ทำให้มหาลัยเสียชื่อเสียงเพราะช่วงนี้เป็น ช่วงกำลังรับสมัครเด็กพอดี
อ่า
อาจารย์คิดว่า
ก็ทำให้นักศึกษาและผู้ปกครองขาดความเชื่อมั่นครับอาจารย์ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นเขาถึงมาประกาศตอนนี้ทั้งที่เรื่องมันเก่าตั้งแต่เดือนกันยา
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเขาต้องการ เปิดเผยให้ผู้บริโภคซึ่งเป็นประชาชนทั่วไปรับทราบหรือเปล่าแต่ว่ากราบเรียนนี้ครับว่าหลังจากเปิดสงกรานต์มาเนี่ยนะครับ วันที่ 18 ผมก็ทำหนังสือไปชี้แจงว่า ข้อมูลที่ท่านเสนอนั้นเป็นข้อมูลเก่าซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับเราได้ ปรับปรุงแก้ไขเป็นปัจจุบันแล้วเพราะบางหลักสูตรเราเนี่ยซึ่งมันเกี่ยวกับบริหารการศึกษาเนี่ยนะครับเช่นหลักสูตรปฐมวัยก็ดีหลักสูตรเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาก็ดีเนี่ยนะครับช่วงเดือนกันยาที่ผ่านมาของปีที่แล้วเนี่ยคุสภาเนี่ยยังไม่ได้รับรองเรา
ค่ะ
มันอยู่ระหว่างปรับปรุงข้อมูลกัน หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยคุสภาก็รับรองหลักสูตร ปฐมวัยและหลักสูตรเทคโนโลยีทางการศึกษาเรียบร้อยแล้วก็ต้องถือว่าหลักสูตรทั้งสองหลักสูตรเนี่ยนะครับก็มีมาตรฐานตามสภาวิชาชีพที่ รับรองเรานะครับส่วนบางหลักสูตรเช่น หลักสูตรการโรงแรมและการท่องเที่ยวเนี่ย
อ่าฮะ
เราก็ปิดหลักสูตรไปแล้วเนื่องจากว่าเด็กจบหมดแล้ว
อ่า
สาเหตุที่เราปิดไปก็ไม่ใช่ว่าเราปิดหนีนะครับท่านครับเพราะว่าเราทำหลักสูตรใหม่ เป็นหลักสูตรการโรงแรมและการท่องเที่ยวในแยกกันซึ่งสภามหาลัยก็อนุมัติแล้ว นะครับ ส่วนหลักสูตรนิเทศศาสตร์เนี่ย มันยังมีเด็กค้างอยู่ ประมาณ104คนนะครับซึ่งเราก็บอกว่าเรางดรับเด็กนะตั้งแต่ปี58นะครับเมื่อเด็กจบหมดแล้วเราก็จะปิดหลักสูตรนี้เพราะเราก็จะทำหลักสูตรใหม่เหมือนกันครับท่านครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลปัจจุบันครับท่านครับ
แล้ว ตอนที่เขาติงว่าเราไม่ได้มาตรฐานเนี่ยเขาบอกไหมครับว่าเรา บกพร่องตรงไหนอย่างไรและเราดำเนินการแก้ไขอะไรยังไงบ้างไหมครับ
โอ้ท่านครับอยากกราบเรียนท่านอาจารย์อย่างนี้ครับมันเป็นข้อมูลทางด้านประกันคุณภาพที่เราไป ลงเชออนไลน์ไปนะครับเรื่องนี้มันก็เหมือนกับเราแพ้ฟาวมันผิดพลาดทางเทคนิคครับเช่น
ค่ะ
หลักสูตรนิเทศเนี่ยนะฮะเรามี ปรากฏว่าเราอาจารย์ท่านหนึ่งที่บรรจุในหลักสูตรเราเป็นผู้รับผิดชอบนะฮะ
ค่ะ
บรรจุเราก่อนแต่ว่าไปเป็นอาจารย์ที่มหาลัยอื่นนี่มหาลัยอื่นเนี่ยเขาตรวจประกันคุณภาพก่อนเขาลงเทก่อนกลายเป็นว่าเราไปซ้อนเขาทั้งๆเนี่ยเขาซ้อนเรานะครับท่านครับเพราะว่าการเป็นอาจารย์จะเป็นอาจารย์สองที่ไม่ได้อันนี้เราก็ปรากฏเราก็เหมือนผิดพลาดทางเทคนิคซึ่งเราก็รับอาจารย์ใหม่เข้ามาแล้วเนี่ยฮะ
อ๋อ ถูกต้อง
ส่วนหลักสูตรไอ้ทางการโรงแรมการท่องเที่ยวที่มีปัญหาเนี่ยก็เป็นปัญหาเทคนิคนะครับก็คือว่าคืออาจารย์ผู้อำนวยการหลักสูตรเขาไม่ทราบว่าเมื่ออาจารย์ออกไปแล้วเนี่ยนะครับตามเกณฑ์ใหม่เนี่ยเราต้องเอารับอาจารย์เข้ามาภายใน90วัน
ครับ
เราเข้ามาไม่ทัน90วันเวลาตรวจคุณภาพ คนมาตรวจก็บอกว่ามีปัญหาแล้วงั้นองค์หนึ่งตกอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับเป็นผิดพลาดทางด้านเทคนิคนะครับอาจารย์ครับไม่ได้เกี่ยวการเรียนการสอนที่ไม่เกี่ยวการเรียนการสอนฮะการเรียนการสอนเราก็เรียนไปตามปกติตามเกณฑ์ทุกอย่างนะครับ
ทีนี้เมื่อเขาประกาศออกมาแล้วอย่างนี้เนี่ยอาจารย์จะ
ครับท่านครับ
เรียกร้องอะไรให้เขาแก้ไขอะไรให้อาจารย์ไหมเพราะไม่งั้น
ใช่
ก็ผม
มันก็ไม่เป็นธรรมนะ
ก็ผมก็ทำหนังสือไปว่ากรุณาทบทวนมติให้เป็นปัจจุบันหน่อยเถอะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราได้ปรับปรุงแก้ไขแล้วนะครับ
อืม
อย่างหลักสูตรที่มันมีปัญหาที่เรารับเกินนะครับที่เป็นปัญหาทางสังคมอยู่นะครับ อันเนี้ยเราก็อยู่ระหว่างการเยียวยานะครับ
อืม
ท่านคงทราบนะฮะท่านอาจารย์เสรีคงทราบว่า
ทราบค่ะทราบค่ะ
หลักสูตรบริหารการศึกษาที่รับเกินเนี่ยโอเคเราก็อาจจะผิดพลาดตอนรับเกินแต่ว่าที่เรารับเกินไปมันก็มีเหตุผลว่า เด็กเขาทำ IS 3 หน่วยกิตเนี่ยนะครับมัน1 ต่อ 5ตอนนั้นที่เราทำรับเด็กมากเนื่องจากเรามีอาจารย์ต้อง200กว่าคนเราก็ขออนุมัติสภาเราก็คิดว่าเรามีศักยภาพเปิดได้เราก็เปิดอันนี้พอเราขอให้คุสภารับรองปรากฏคุสภาเขาบอกมันเกินไปละรับเกินกว่าที่แจ้งไว้สกอเขาไม่รับรอง
จำนวนเยอะไป อืม
ไม่รับรองก็คือมีผลว่าให้เด็กเนี่ยไม่สามารถขอใบประกอบวิชาชีพผู้บริหารได้เด็กไปสอบรองผอ.ไม่ได้
อืม
แต่อยากกราบเรียนท่านอาจารย์เสรีอย่างนี้ครับว่าใบเนี่ยมันไม่ได้เป็นโมฆะใบเนี่ยมันยังมีศักดิ์และสีตามกฎหมาย
อือฮึ
ค่ะ
เด็กเขาไปปรับวุฒิปรับเงินเดือนได้ไป เรียกไปปรับวิทยาฐานะได้ในเรื่องครูนะครับ
ค่ะ
นี่เราก็เยียวยาแล้วก็แถมเพียงตอนนี้เราก็เยียวยาอยู่ครับท่านครับเราเปิดหลักสูตรใหม่ของคุสภาให้เรารุ่นใหม่เนี่ยนะครับ200 คน
อืม
200 300 คนครับประธานโทษครับ
ฮะ
คือหลักสูตรบริหารการศึกษาใหม่เนี่ยที่คุสภาเขารับรองเนี่ยนะครับเขาให้เปิดรุ่นละ300 คนซึ่งหลักสูตรใหม่เนี่ย2 ปี42 หน่วยกิต เราเยียวยาโดยการให้เด็กที่มีปัญหารุ่น57ของเราเนี่ยมาเรียนฟรีเลยครับท่านครับไม่ต้องเสียเงินค่าเทอมฮะ 220,000เนี่ยเราให้เรียนฟรีเลยฮะ
อืมโอเคอันนั้น สมควรแล้วสมควรแล้วค่ะ
เพื่อเป็นการช่วยเขาครับท่านครับ
ค่ะ
ก็แสดงว่าตอนนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเนี่ยก็คงกำลังดำเนินการให้มันถูกต้องแล้วก็ทำให้
แล้วก็เยียวยา
ใช่ครับเรื่องการเยียวยาเราไม่ได้ทอดทิ้งเด็กฮะ
เยียวยา ตอน
ค่ะ
เด็กคนไหนไม่รับเงื่อนไขที่จะมาเรียนฟรีเราก็เยียวยาโดยการคืนเงินเข้าไปเนี่ยคนละ
นี้คือ
30,000 บาทซึ่งก็มีนักศึกษามารับไปเกือบพันคนแล้วครับท่านครับ
อืม
อาจารย์ครับ
แต่บางกลุ่มก็ไม่พอใจจะเอาเต็มก็ยังมีการจะไปฟ้องร้องสภาทนายอยู่ซึ่งเราก็
ฟ้องร้อง
เจรจากันอยู่นะครับในขณะเดียวกันเราก็ดำเนินการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นคุรุสภาเราก็ขอความกรุณาว่าไอ้การรับเกินตรงเนี้ยนะครับออกข้อสอบกลางได้ไหมจัดอบรมเพิ่มได้ไหมเพื่อช่วยคุณครูเหล่านี้ซึ่งก็ไม่ได้ช่วยเฉพาะม.กรุงเทพธนนะครับท่านครับ
ค่ะ
มาตรการนี้ก็จะช่วยกับทุกม.ที่รับเกินนะฮะเพราะการรับเกินก็ไม่ใช่ม.กรุงเทพธนอย่างเดียว
คือ ทุกมหาวิทยาลัยควรจะ
มันก็มีหลายที่ที่ท่านอาจารย์คงทราบนะครับ
ค่ะทุกมหาวิทยาลัยควรจะรวมพลังกันในการที่จะต่อรอง
มันก็เหนื่อยนะครับท่านเราเป็นเอกชนแล้วไปต่อรองกันรัฐเนี่ยมันก็เหนื่อยครับท่านครับ
อุ้ยไม่ใช่เฉพาะเอกชนค่ะหน่วยงานของรัฐถ้ามหาลัยของรัฐก็โดนเหมือนกันค่ะ
นี่คืออาจารย์มหาลัยเขาปรึกษาหารือกันอาจารย์ก็ถามอีกนิดเดียวครับตอนนี้ในแง่ที่ไปคุยกับสกอเนี่ยเราคุยแล้วในแง่ที่เราคุยกับนักศึกษาของเราเองเนี่ยเวลา
ก็ทำเรื่องชี้แจงฮะผมเองก็
ครับ
หนังสือที่เราไปชี้แจงสกอเนี่ยเราก็ เรามีสถานีโทรทัศน์ของเราช่อง 244 เนี่ยฮะเราก็ ผมก็กับท่านรองวิชาการเนี่ยนะครับท่านอาจารย์ชัยยงพรหมวงศ์เนี่ยก็ชี้แจงให้เด็กฟังว่ามันเป็นขั้นตอนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเราไม่ได้มีมาตรฐานนะเพราะฉะนั้นขอให้นักศึกษาเชื่อมั่นเพราะเรามีตั้ง15คณะ50กว่าสาขาครับท่านอาจารย์เสรีครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็ไม่อยากมันอาจจะมีบกพร่องบ้างบางสาขาแต่ว่าภาพรวมเนี่ยเราไม่ได้ทำให้การศึกษาเสียหายเราก็ตระหนักดีครับเราเป็นเอกชนเนี่ยก็น่าสงสารนะเราไม่ได้รับงบประมาณจากรัฐบาลเลยเราก็ต้องช่วยตัวเอง
ครับ สำคัญคือต้องเยียวยา
แต่อย่างไรก็ตามเราก็ตระหนักเรื่องคุณภาพครับท่านครับเราไม่ได้ทำให้การศึกษาเสียหายครับท่านครับ
ค่ะ
ดีครับเนี่ยฮะวันนี้ทางรายการก็เลยเปิดโอกาสให้อาจารย์มาเหมือนอธิบาย
ค่ะ
ซึ่งก็มองว่า
โอ้ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยฮะ
ขอ
ทุกคนก็
ให้อาจารย์เยียวยาได้สำเร็จนะคะ
ใช่สบายใจขึ้นเราก็อยากให้ทุกคนได้พูดจริงๆมันมี10มหาลัยนะครับอาจารย์ก็อย่างน้อยนี่คือตัวแทน1ใน10มาพูดกัน แล้วก็แต่ละที่คงได้ชี้แจงแก้ไขยังไงเอาใจช่วยให้เรื่องนี้มันจบ
ครับ
สวยๆนะครับวันนี้ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์นะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณท่านอาจารย์เสรีมากครับที่ให้โอกาสกับผมครับขอบพระคุณ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านครับ
สวัสดีครับนั่นคือผู้ช่วยศาสตราจารย์วิทยาเบญจาธิกุลนะครับรองอธิการบดีฝ่ายบริหารมหาลัยกรุงเทพธนบุรีอย่างที่บอกมันเป็นเรื่องของเทคนิคที่มีปัญหา
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นพี่เป็นผู้บริหารนะ
ครับอาจารย์ครับ ครับ
ผู้บริหารสกอ.พี่จะเข้าไปคุยกับแต่ละแห่งนี้นะคะว่าเขาบกพร่องที่ตรงไหนอย่างไรแต่จะไม่ประกาศสาธารณชน
ใช่ เพราะว่าพอประกาศอย่างนี้ที่เขาจะถามอาจารย์ต่อไปคือมันกลายเป็นมันสร้างกระแสบางอย่าง
อันนี้นะ ไม่เพราะประกาศเราประกาศจะไม่ได้มาตรฐาน
ครับ
แต่เราไม่ได้ประกาศเหมือนอย่างที่อาจารย์เขาอธิบายว่าบางอย่างเป็นปัญหาเทคนิคอาจารย์มีชื่อสองที่แค่นี้ก็โดนไปแล้วแต่อย่าลืมว่าเราประกาศเราไม่ได้บอกว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
ว่าเกิดจากใช่ ทุกคนก็จะรับรู้ว่ามันสอนไม่ได้เรื่องมันสอนไม่ได้เรื่อง
อะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะจริงๆแล้วเนี่ยผู้บริหารหนึ่งควรจะเข้าไปคุยแต่ละมหาวิทยาลัย ชี้ข้อบกพร่องของแต่ละหลักสูตรนะคะแล้วกำหนดช่วงเวลาของการเยียวยาที่สมจริงว่าจะต้องแก้ภายใน3เดือนภายใน6เดือนอะไรก็ว่าไป
ครับ
เพื่อไม่ให้เด็กนักศึกษาเนี่ยนะครับเดือดร้อน
ครับ
อย่างตอนนี้ประกาศออกมาอย่างนี้ถึงแม้มหาลัยเขาจะเยียวยาแล้วคนที่ยังจำข้อมูลนี้ได้
ใช่
เขาก็จะเกิดความหวั่นไหวในการจะรับบัณฑิตที่จบจากมหาวิทยาลัยเหล่านี้ในโปรแกรมเหล่านี้
อาจารย์ครับต้องยอมรับว่าประเทศไทยเนี่ยมหาวิทยาลัยเอกชนมันเยอะมากเลย มาตรฐาน
คือไอ้เยอะหรือไม่เยอะเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ว่า คนที่เป็นผู้คุมกฎเนี่ย
ครับ
ทำงานด้วย controlling concept หรือ supporting concept
สำคัญนะเอา
นะคะ
controlling concept ก่อน
ก็คือคุมทุกอย่างกำหนดทุกอย่างตีกรอบทุกอย่าง
ออกจากกรอบปั๊บแกไม่ได้มาตรฐานทันที
แต่ถ้า supporting คือทำอย่างไร ให้เขาสามารถจัดการเรียนการสอนได้มีคุณภาพเราจะไปช่วยเขาตรงไหนเราจะไปแนะเขาตรงไหนเราจะไปชี้อะไรยังไงให้เขาได้ทำในสิ่งที่ถูกที่ต้องนั่นคือ supporting
เฮ้ยจบเรื่องนี้จริงๆ
แต่ปัจจุบันนี้เรามักจะทำในลักษณะที่เป็น controlling
มีกฎมาเลย
มันมีบทความเขียนไว้นะ
ครับ
ว่า มหาวิทยาลัยต่างๆในระดับอุดมศึกษาเนี่ย ถ้ามันเป็น state directed เนี่ยเขาบอกมันโตไม่ได้ state directed แปลว่าควบคุมโดยรัฐ มันโตยาก
เพราะมันจะโดนข้อกำหนดบางอย่างที่ทำให้เคลื่อนไหวไม่ได้
นะครับ พี่ไปสัมมนาที่ลอนดอนมานะครับ เราสัมมนาเรื่อง multi campus management
ครับ
ก็คือการบริหารมหาลัยที่มีหลายแคมปัส พี่ก็ตั้งคำถามเขา ว่าคุณคุมเรื่องหลักสูตรไหม เขาบอกเขาไม่คุม บอกอ้าวแล้วเขาไม่คุมแล้วถ้าเกิดหลักสูตรมันดีไม่ดีล่ะเขาบอกคนที่จะตัดสินก็คือนักศึกษาและนายจ้าง
ก็คือคุณจะสอนกันอย่างไรก็ตาม ความรู้ที่ได้มันอยู่กับตัวนักศึกษาและเมื่อออกไปทำงาน มันจะโอเคไม่โอเคที่ตัวเขาเอง
ถ้านายจ้างเขาได้บัณฑิตจากที่นี่แล้วไม่เอาไหนเขาก็เลิกจ้าง แล้วเมื่อเด็กมันหางานทำไม่ได้มันก็เลิกเรียน
มันก็เลิกเรียนว่าโอ๊ยเรียนจบ
แล้วพี่ถามทำไมเขาถึงไม่ตรวจเขาบอกเพราะเขาเชื่อว่าคนร่างหลักสูตรเป็นคนที่มีความรู้ดีกว่าคนในสภา คือเมื่อเราร่างหลักสูตรการท่องเที่ยวเนี่ยเราก็นายกสมาคมโรงแรมนายกสมาคมท่องเที่ยวอาจารย์ด็อกเตอร์ทางด้านท่องเที่ยว
นั่นนี่อ่ะ
มาช่วยกันร่างเสร็จแล้วพอเราเข้าไปให้ผู้บริหารเป็นคนรับรองปรากฏคนเหล่านั้นจะไม่ได้เรียนการท่องเที่ยวมาเลย มันก็กลายเป็น non expert มาประเมิน expert นั่นไง
มาประเมิน expert โอยากไปอีกอ่ะอันนั้นคือเรื่อง
เขาก็เลยไม่ทำเราถามว่าแล้วคุณทำอะไรเราดูความพร้อมของเขา
ไปตรวจความพร้อมกันดีกว่า
เช่นถ้าจะเปิดวิทยุโทรทัศน์ คุณมีสตูไหม คุณมีกล้องพอให้เด็กเรียนไหม คุณมีที่ตัดต่อให้เด็กเรียนไหม คุณทำเป็นดิจิทัลหรือยังหรือคุณยังอนาล็อกอยู่
ใช่
ตรวจอย่างนี้สิ
อ๋อ
ตรวจอย่างนี้ตรวจความพร้อม ไม่ได้ไปบอกเอ๊ะหลักสูตรไม่มีเรื่องนั้นเหรอหลักสูตรไม่มีเรื่องนี้เหรอหลักสูตรไม่มีเรื่องโน้นเหรอ
มันก็จะไม่มีวันโตนะจำก็จะ
ใช่คือเราต้องเชื่อใน expert ที่เขาเป็นคนร่างหลักสูตร แล้วเสร็จแล้วเรามาดูเขาว่าเขาพร้อมไหมถ้าเขาไม่พร้อมเราก็แนะให้ไปทำให้พร้อมแต่ไม่ใช่ไปประกาศกันที่สาธารณะว่าเขาไม่เอาไหน
ก็ supporting กันไป จริง อ่ะเขาประกาศไปแล้วแล้วเราก็พยายามอธิบายแล้วทุกคนจะได้ไม่ตกอกตกใจว่าแต่ละที่เนี่ยมันมี error something แต่ไม่ได้แย่
แล้วเขาก็แก้ไขเยียวยา
อยู่ ตอนนี้
คือก็ก่อนที่จะประกาศเนี่ยน่าจะให้เวลากับเขาว่าให้เขาแก้3 เดือน6 เดือน
อ่ะตอนนี้มันประกาศไปแล้วคนที่ตกอกตกใจตอนนี้คือผู้ปกครองและนักเรียนมันจะเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังต้องเลือก
คือมันช่วยไม่ได้ที่เขาต้องตกอกตกใจว่าประกาศกันอย่างนี้แล้วลูกฉันเรียนที่นี่เนี่ยมันจะไปหางานทำได้ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ประกาศควรจะต้องออกมาชี้แจงสักหน่อยหนึ่งว่าที่ประกาศออกไปเนี่ยมันก็มีสาเหตุหลายๆสาเหตุแล้วก็หลายๆอันไม่ได้มีสาเหตุที่เกิดมาจากการสอนการเรียนที่ไม่ดีแต่อาจจะเกิดความผิดพลาดทางด้านเทคนิค
อย่าตกใจเนาะ ครับ
อะไรก็ว่าไป ช่วยเขาหน่อยสิ
เนาะก็ฝากไว้กันเนี่ยทีมงานเอาเรื่องนี้มาพูดคุยเพราะว่าอยากให้ทุกคน พ่อแม่ผู้ปกครองนักเรียนที่เรียนอยู่อย่าตกอกตกใจ ไปเช็คว่ามาตรฐานที่ไม่ผ่านมันอาจจะอาจารย์ไม่ครบอย่างที่เขาบอกมันเป็นเรื่องที่แบบ
เหตุอะไรเหตุมาจากอะไร
เล็กน้อยมาก ใช่มันจะได้ไม่ตกใจแล้วเขาแก้กันอยู่ในขณะเดียวกันสก.เองเป็นคนทำให้เกิดเรื่องเขาต้องออกมา
ก็ต้องบอกว่าณขณะนี้สกอ.ได้ไปเจรจากับมหาลัยต่างๆให้เยียวยาและมหาลัยต่างๆเหล่านั้นก็กำลังดำเนินการเยียวยาอยู่แล้วก็ที่เยียวยาไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยประกาศเข้ามา98หลักสูตรเนี่ยเยียวยาไปได้เท่าไหร่ประกาศหน่อยสิ
ทำอะไรบางอย่าง ก็ดำเนินการ เนาะก็
ประกาศหน่อย
ฝากเอาไว้แล้วกัน
แล้วก็ที่เหลือนั้นเนี่ยคิดว่าจะเสร็จภายใน3 เดือน6 เดือนก็ว่าไปเพื่อจะทำให้คนเกิดความมั่นใจมากยิ่งขึ้น
จริงฮะ
ช่วยกันหน่อย
อ่ะ ฝากไว้นะครับสกอ.เพราะว่าคุณเป็นคนเริ่มเรื่องก็ปิดเรื่องนี้ให้มันสวยๆแล้วกันเรื่องนี้เป็นข่าวคราวที่ดังมากในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเรื่องของเด็กวัย 14 ปีที่ถูกรุมโทรมและเป็นเหยื่อค้ามนุษย์อาจารย์ตามข่าวนี้ไหม นะครับมันก็มีเรื่องตั้งแต่เกิดตั้งแต่พฤศจิกาปีที่แล้ว คดีความไม่คืบหน้าแม่ก็เลยมาร้องออกโซเชียลจน เรื่องราวมันเหมือนแบบ
ก็เพราะในที่สุดมันก็เปิดเผยว่ามีตำรวจเกี่ยวข้องเห็นไหม มีลูกตำรวจเกี่ยวข้อง
มีการรุมโทรมจริงๆตอนแรกบอกไม่รุมโทรมทำคนเดียวตอนหลังออกมามีค้าประเวณีมีครบเลยอาจารย์สิ่งที่เราอยากรู้ก็คือว่า ตกลงเดี๋ยวนี้เวลาเรามีปัญหาเราไม่แจ้งตำรวจเนาะเราแจ้ง โลกโซเชียลดีไหมอาจารย์
คือไม่ต้องแจ้งค่ะ เอามาลงแค่นั้นแหละมันจะมีคนช่วยเราเยอะมาก เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ทำผิดทำชั่วนะคะ คุณอย่าได้ดูถูกพลังของโซเชียลเด็ดขาดเพราะดาราหลายคนเนี่ยเน่ามาทั้งหลายเนี่ยจากโซเชียลมีเดียนะ
ใช่ ใช่
นักการเมืองก็เน่าจากโซเชียลมีเดียนะ คุณหนูคุณชายไฮโซก็เน่าจากโซเชียลมีเดียนะเพราะฉะนั้นจงเชื่อเถอะว่าพลังโซเชียลมีเดียนั้นมหาศาลค่ะ
เรื่องนี้มันก็ทำให้แบบเหมือน ทีมงานเองก๊อฟเองก็รู้สึกว่าตกลง เราอุตส่าห์มีปัญหาเราไปแจ้งตำรวจเราดันไปแบบ เหมือนต้องยอมรับงี้เหมือนเราขอความช่วยเหลือจากเขาไม่ได้อะ เขาเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะอาจารย์
คือถ้าสมมุติว่า ไม่มีคนใหญ่คนโตเป็นผู้ผิดอยู่ด้วยมันก็อาจจะเดินหน้า แต่พอมีปั๊บเนี่ยนะคะ ก็อย่างที่บอก พึ่งโซเชียลเถอะ รับรองได้คนพวกนี้เนี่ยไม่กลัวกฎหมายแต่กลัวโซเชียลมีเดียค่ะ
จริงเพราะอะไรป่ะไอ้ตัวข่าวเนี่ยตอนนี้มันก็ยังดำเนินการต่อไปนะอาจารย์แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือ นายตำรวจที่เป็นเจ้าของคดีที่ตอนนี้ถูกย้ายไปนู่นก็โดนโลกโซเชียลเข้าไปถล่ม Facebook ส่วนตัวเขาอย่างแบบ
และพี่จะบอกให้นะใครก็ตามที่ทำชั่วในเรื่องโซเชียลมีเดียและปรากฏในโซเชียลมีเดียนะคะ คุณจะถูกคุ้ยต่อในอดีตค่ะ คือสมมติก๊อฟทำไม่ดีเรื่องนี้
เรื่องนี้ปุ๊บมันจะเป็นเรื่อง
แล้วลงปั๊บ จะมีนักสืบคีย์บอร์ดเลยค่ะ
มันเคยทำอันนี้มันเคยทำอันนี้
ว่าที่ผ่านมา10 ปี 15 ปีที่แล้วแดนกอล์ฟทำอะไรมาบ้างเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้ประวัติอันเลวร้ายปรากฏอย่าได้ทำความชั่วในเวลาที่โซเชียลมีเดียกำลังมีพลัง
กลับไปเรื่องเดิมครับให้มีสำนึก
ใช่
ถ้าคุณมีสำนึกอย่างที่อาจารย์แนะนำต่อให้เราเคยทำเรื่องเลวร้ายในอดีตมันก็ไม่มีใครมาด่าเราเพราะมันไม่มีใครขุดคุยเรา
ใช่
ทำเริ่มอย่างนี้คุณผู้ชมทำความดีตั้งแต่วันนี้แหละชีวิตเราจะดีเรื่อยๆ
เขาต้องบอกอย่านายที่จะทำดี
ใช่
อย่าได้นายที่จะทำดีอย่าตั้งคำถามว่าทำดีไปเพื่ออะไร แต่ตอบกับตัวเองได้เลยว่าทำดีเพราะมันดี
ทำดีเพราะมันดีนี่คือเรื่องดีจริงๆ
นะคะอย่าไปบอกทำเพื่ออะไรเนี่ยแล้วฉันได้อะไรเหรอ
เนาะฝากเอาไว้เดี๋ยวก็จะเบรกเพราะวันนี้รายการสดจะทิ้งช่วงสุดท้ายคือเบรกหน้าเนี่ยเป็นเบรกของการพูดคุยเพราะว่าจะบอกอะไรรู้ไหมอาจารย์ในโซเชียลเน็ตเวิร์กของเรา Facebook Live เนี่ย เรื่องของคุณสุทธิชัยหยุ่นก็ยังไม่จบนะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังตอนนี้เบรกแต่ว่าใครที่อยากให้เราพูดเรื่องอะไรอยากถามอาจารย์เรื่องอะไรหรือข้องใจและไม่เห็นด้วยกับเราสองคนส่งข้อความมาอ่านทุกข้อความรับรองส่งมาเลย 4642200 หรือไป Facebook Live ก็ได้เดี๋ยวกลับมาคุยกันสักครู่เดียวครับ